ดีครับผมวันนี้โฟม64นะครับขอเปิดรายการนะครับ ด้วยบรรยากาศเย็นๆสดชื่นอย่างนี้ นะวันนี้ก็เป็น EP ของผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้10ประสบการณ์นะครับหัวข้อเลย10ประสบการณ์ ที่ผมเคยทำมานะครับ ก็ ถ้าใคร เคยเป็นแบบผมอะไรเงี้ยก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เลยนะว่าแม่งความรู้สึกฟีลยังไงนะครับ ขอเล่าเลย เรื่องแรก ตอนอายุประมาณ13 14ก็มันเป็นช่วง ขอย้อนกลับไปนะครับ วัยเด็ก นะครับวัยเด็กก็ยังว่านะ ก็ยังไม่ได้ไปเที่ยวอะไรไปไหนมากมายอยู่ห้อง นะครับ แต่ตอนนั้นน่ะ ความรู้เรื่องรู้สึกเรื่องแบบมีอารมณ์นะมันก็มีแล้วนะครับ แล้วก็ ไอ้นี้เว้ยอยู่ห้องใช่ป่ะคนเดียว คือ คนที่บ้านเนี่ยเขาก็ไปทำนู่นทำนี่น้องก็นะครับก็ อยู่อีกบ้านหนึ่งเราก็แม่งอยู่ห้องคนเดียว เราก็จะมีความรู้สึกนะอารมณ์แล้วเราก็จะเอา เขาเรียกอะไรโมเดลเว้ยโมเดลการ์ตูนแล้วก็จะมีบาร์บี้ของน้องเราอยู่ข้างนอกนะ นี่ประสบการณ์เรื่องแรกนะ ยาวหน่อยนะครับ ปุ๊บเราก็ไปหยิบมาเว้ยอาจจะจิกจิกมา ก็แม่งแบบ เป็นเด็กซนๆนะแต่แม่งความคิดอารมณ์แบบแม่งก็แบบว่ามีความแบบเฮ้ยแบบ ก็เลยมีแบบ อารมณ์มันมานะ เด็กมันมีตั้งแต่เด็กแล้วอะแล้วก็ตุ๊กตาบาร์บี้ของน้องใช่ป่ะ ที่น้องเล่นน่ะ มันก็จะมีทั้งตุ๊กตาบายแล้วก็ตุ๊กตาบาร์บี้ที่แบบผมยาวแล้วก็ผมสั้นนะแล้วก็จะมีชุดกระโปรงใช่ป่ะ ผมก็หยิบมาจิกมาปุ๊บ ผมก็ไอ้นี่เว้ย เอาไปเล่น แต่บาร์บี้เนี่ยมันจะใส่เสื้อคลุมผมก็เปิดเสื้อคลุมปุ๊บ แล้วก็เอาบาร์บี้เนี่ยอาขา <laughs> ชี้ขานะบาร์บี้นะ ขอโทษด้วยนะใครที่เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยใครเขาที่เขาเล่นบาร์บี้นะโอ้ยแบบทำการ์ตูนกูอย่างงี้ไง คือผมฉีกขาแล้วแบบ แล้วก็เอาไอ้การ์ตูนดราก้อนบอลของผมมาโงกุนมั้ง อะไรสักอย่างอ่ะ <coughs> เป็นผู้ชายอ่ะเอามาทับแล้วก็ เอามาเล่นแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอา featuring กัน แล้วเราก็มีอาการมีอารมณ์แบบเนี้ยคือ มันเป็นอารมณ์ที่ฟินมากเลยนะอันนี้สำหรับวัยเด็กของผมนะนี่ผมมาแชร์ประสบการณ์นะ <coughs> ไม่รู้ว่าใครเคยเล่นแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วก็ ประสบการณ์ที่สองนะครับก็ ช่วงวัยเด็กเหมือนกันเราก็ ไป เขาเรียกอะไรอยู่ในบ้านนั่นแหละยังอยู่บ้านนะครับแล้วก็ มีหนังสือการ์ตูนอ่านอะไรเงี้ยเราก็จะเปิด หนังเขาเรียกอะไร ดูไปเรื่อยอะไรเงี้ยเปิดไปแล้วข้างหลังเนี่ยเราก็จะ เอามาจินตนาการเว้ย จินตนาการก็คือ เปิดแล้วก็ดูนะเลือกเลย แล้วก็ มี คือจินตนาการผมมีเขาเรียกอะไรใช้ลิ้นนะลงลิ้นเข้าไปในหนังสือผม <laughs> ลงลิ้นเข้าไปในหนังสือผมนะครับ แล้วก็มีแบบน้ำแบบมันเหมือนเลยอะแบบมันฟินมากเลยแล้วเราก็นั่ง ผมนั่งหน้าขานะ แล้วผมก็นั่งโซฟาผมแล้วผมก็สาวคาหนังสือเลยนะครับก็ตำแจ่วหนังสือเลยแต่ต้องบอกนะช่วงนั้นคือ ผมก็เป็นคนเขินอายนะแต่ผมทำกับคนเดียว คนอื่นพ่อแม่ผมก็ไปข้างนอกไปทำงานนะครับน้องผมก็ไม่อยู่นะอยู่อีกบ้านหนึ่ง นะครับเป็นประสบการณ์ที่ เอามาแชร์ให้ฟังมาพูดให้ฟังนะถือว่าเป็นความบันเทิงแล้วกันนะเผื่อใครที่เคยเล่นอะไรแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะมันรู้สึกยังไง นะก็ชาวแก๊งของเราก็เข้าใจอยู่นะครับคอนเทนต์อะไรแบบนี้ <coughs> นะครับ ก็ เล่นไปปุ๊บ ดูไปเรื่อยๆมันได้ประมาณ 2-3 น้ำเลยนะ 2-3 น้ำแจ่วนะ ชักไม่หยุดเลยโอ้โหเป็นอะไรที่ฟินมาก และก็3นะครับด้วยเวลาประมาณตอนนี้ถ่ายมา4นาทีแล้วมันเวลาค่อนข้างที่จะยืดนานเลยนะครับก็เดี๋ยวเอาไปซอยๆออกเป็นแต่ละ EP นะครับอาจจะมาต่ออีก EP คลิปต่อไปนะครับ ประสบการณ์ที่3เข้าห้องเดินไปนะครับผมเดินลงไปเปิดประตูเข้าห้องปุ๊บ ก็ทีวีเป็นจอแก้วนะครับคลาสสิกสุดแล้ว ก็เอามาดู เป็นช่องนะครับเปิดทีวีดูปุ๊บมันเป็นช่อง เป็นรายการที่เอาเขาเรียกอะไรอะดารา AV หรืออะไรสักอย่างมันแบบมันมีให้ดาวน์โหลดเว้ย ในดาวน์โหลดเลยนะมันขึ้นมาในหน้าจอทีวีจอแก้วอะ เราก็เปิดดูปุ๊บรีโมทเราก็กดค้างแล้วเพราะเราชอบช่องนี้มากแต่ผมจำไม่ได้แล้วมันคือช่องอะไรปุ๊บเปิดไป ก็ดูแล้วก็ อารมณ์มานะ ก็ สาว จับเลย สับไม่หยุดเลยสับโยกไม่หยุดปุ๊บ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  แล้วพี่ๆกันนั้นผมนะ คือเขาเรียกอะไรเบิร์น คาจอทีวีคือมันก็กลัวดูดนะดูดลิ้นผมนะแบบผมว่า แล้วก็มีดมแบบ คือแม่งโคตรฟินมากๆผมบอกเลยนะแม่งมันโคตรแบบอารมณ์แบบ มันบิ้วสุดๆอ่ะมันบิ้วสุดๆเลยอ่ะมันขยี้มากๆเลยตรงจุดนั้นอ่ะนะครับก็ ประสบการณ์วันนี้นะครับขอ ประมาณนี้ก่อนประมาณ3ประสบการณ์เดี๋ยวมาซอยต่อคลิปพอคลิปมันถ่ายนานนะครับผมเดี๋ยวมาต่อเป็น EP 4นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับก็เดี๋ยวมาเล่าเรื่องประสบการณ์ ไปเรื่อยๆนะครับเพราะ อยากให้เพื่อนๆนะครับมีความบันเทิงมากๆนะครับแล้วก็เป็นรายการของผมเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมแต่ละ EP แต่ละตอนอย่างเงี้ยมันก็ด้วยที่คนดูสำคัญเหมือนกันนะครับยอดวิวก็ให้เพื่อนๆเปิดค่าการมองเห็นไออัลกอริทึมด้วยนะครับนี่เป็น3ประสบการณ์และถ้าเพื่อนๆอยากให้โฟมนะครับ อยากได้แบบ มีเรื่องคำถามหรืออยากให้ทำอะไรรีวิวอะไรหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับวันนี้ก็ ขอเปลี่ยนเท่านี้แล้ว7 นาทีนะครับก็ ขอบคุณมากชาวนกชาวแก๊งกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ